I wanna taste the pain. I think I'm seeing all red. Two bullets in the gun, one shot to the head. I need a blank space. 'Cause everything is a threat. But I never back down, man, I'd rather be dead. I'm making love to fame. She look better in
ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ
สวัสดีครับผมก้องทรงเอครับผม
เมนูเด็กหอเลยวันนี้
อ่า
เมนูมาม่า
อ่า
ขอเยอะพี่ต้มมาม่าให้ผมดูหน่อย
เออ
มันจะไม่ยากอะไรเว้ยแค่ต้มมาม่าแต่ว่ามันก็จะแบบเพิ่มไอ้นี่หน่อยนะเพิ่มเครื่องเพิ่มอะไรให้มันแบบน่ากิน
อ่า
ผมก็จะใช้แบบของที่เรามีอยู่ในตู้เย็นมีอยู่ในบ้านอะไรเงี้ยอย่างเช่นนี่เลยครับหมูสับ
ครับผม อ่า อ่า
นี่ผมก็ไปซื้อมาจากที่ตลาด
อ่า
ลูกชิ้นหมูผมก็ไปซื้อมาจากที่ตลาด
อ่า อ่า
ตัว
อ่า
ไปซื้อมาจากที่ตลาดนี่ผักก็ไปซื้อมาจากที่ตลาดมันของที่บ้านตรงไหนวะเนี่ยก็ซื้อมาไว้
แล้วไหนของที่บ้านตรงไหนวะ ไว้ที่บ้าน
มันค้างอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยเพราะก่อนจะมาอยู่ที่บ้านก็ต้องมาจากที่ตลาดก่อน
อ๋อ อ๋อจะใช้มาม่าเลย
นี่ไงนี่ มาม่าต้มยำกุ้งน้ำข้น
อ่า
นี่ครับผมขอแนะนำนี่เลยนะครับผม
เจสสปอนเซอร์เหรอ
เปล่า <laughs> ให้ดูดี
โอ้ ทำทรงซะแล้ว
ก็มาม่าต้มยำกุ้งเนี่ยผมก็จะทำเป็นแบบว่าต้มยำหมูสับ
อ่า
ใช่ป่ะแล้วเราก็จะใส่มาม่าเข้าไป
ครับ
แต่เท่านั้นยังไม่พอ
จะใส่ปลาหมอสีลงไปด้วย
เฮ้ยใช่แล้วใส่ไม่ได้ป่ะ
อ๋อ
กุ้ง
อ๋อ
ก็ที่เราเลี้ยงกุ้งไว้ไง
อ๋อ
ผมเลี้ยงกุ้งก้ามกรามไว้นี่ก็ 3-4 เดือนแล้ว
มันเป็นยังไง
โอ้โหมันยังตัวเท่าเดิมอยู่เลย ไอ้สัตว์ต้องโละบ่อแล้วบ่อเราแน่นแล้ว
เออเลี้ยงปลาทองดีกว่า
เพราะบ่อเราต้องเอาใส่ปลาทองเพราะ
เฉพาะปลาทอง
ปลาทองตอนนี้ของเรามันขยายกิจการไปเยอะเหลือเกิน
นี่
ไม่ได้ว่าขายนะ
มันโต
ยังไม่ได้ขายตัว แม่งโต
เออ
เลยก็ต้องขยายบ่อให้มันแต่กุ้งมันไม่โตเลี้ยงแล้วไม่ได้ผล
ไม่โตสักที อ่า
เราดูแลไม่ดีด้วยแหละที่จริงเขาก็เลี้ยงได้แหละในบ่อแบบเนี้ย
อ่า อ่า
แต่เราอาจจะดูแลไม่ถึงหรือดูแลไม่ดีอ่ะเดี๋ยวเราไปจับกุ้งกัน
อ่า
กุ้งสดๆนี่
เออ ดูดิมันจะมีตัวใหญ่ๆบ้างไหม
มาม่าต้มยำกุ้งสดๆ ไป
เฮ้ยตัวใหญ่ๆก็มีอยู่ ไหน
นี่ ได้อยู่ได้อยู่
ใหญ่สุดแล้วนะ ตัวไม่ใหญ่นะแต่สดแน่นอน
นี่
เฮ้ยตัวนี้แขนยาว
กล้ามโคตรใหญ่เลยตัวกระเปี๊ยะเดียว
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ ย โอ้ย
หนีบ
ไอสัตว์เลี้ยงมา4 เดือน ดูดิ ร้อย
อุ้ย ใครทำพี่กู
ไอสัตว์เฮ้ย
ใครทำพี่กู
นี่ได้อยู่ นี่
เดี๋ยวนี้เราก็จะเคลียร์บ่อนะ
เอาปลาทองสองตัวไหม
ถุย
เอาปะ
เอาตัวใหญ่
นี่เอาไปใส่ไหม
เฮ้ยไม่ได้
โอ้นี่ตัวนี้ ดูหัวครับท่าน อุ้ยหัววุ้นวุ้น นี่เป็นไง
ใครสนใจทักมาได้
เฮ้ย หลักสิบ
หลักสิบหลักสิบ
หลักสิบนะครับแหม วิธีการนอกของมันก่อน
ใส่ไปเลยไม่เอาน้ำแข็งใส่เลยดิ
ไม่ใส่ไปเลยนี่เลย เนี่ยปล่อยให้น้ำบกพร่องได้ไงตัว แล้วอยู่ไทยกัน
ทำไม
ต้มน้ำก่อนดีกว่า
โอ้ยไทยก่อนเลยต้ม
เดี๋ยวไปดูมันเป็นภาพที่น่ากลัวหวาดสยองหวาดสยิว
อุ้ยตัวกับป้อยเอง
ไอ้เหี้ยไม่ต้องน็อกก็ได้มาปล่อยไว้เดี๋ยวก็ตาย ต่อไปเดี๋ยวผมจะเจียวกระเทียมก่อนนะ นี่มันเป็นสูตรแบบว่าให้สลับซับซ้อนไปอย่างนั้นแหละที่จริงไม่ต้องใส่ก็ได้นะ จะทำกระเทียมเทียวเหมือนกระเทียมเทียวเหมือน
กระเทียมเทียว
กระเทียวเทียว
กระเจียวเทียม
กระเจียวเทียมนะครับแบบว่าไอ้นี่ไง
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำอะไรเงี้ย
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำอะไรประมาณนี้ อย่าไปตำหรืออย่ามา สับๆก็ได้นะครับ เขาเรียกว่าเอาไปโขลก ก่อนจะโขลกต้องเปิดมาก่อนนะเปิดแล้วก็โดดโขลก
เฮ้ยน้ำมันฟุตบอล
พูดถึงเรื่องฟุตบอลแล้วกูแหมโมโห
ทำไม
แมนยูไม่ซื้อสักที
เห็นนั่งฟังข่าวทุกวันเลย
อันนี้ใส่กระเทียมไอใส่น้ำมันไปแล้ว แก๊สกูเหมือนเบาๆไงไม่รู้ว่าตัว
มันจะไปแล้ว
เจียวแบบง่ายๆไปเลยนี่ เราไม่ต้องน้ำมันไม่ต้องเยอะนะเจียวเราเจียวแบบ
เมนูสิ้นเดือนนะ
สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจ
เออ
โอเคครับผม ไข่ไก่สดๆไข่ไก่ใหม่ๆนะครับผม กระเทียมก็มีนะ
ต้มในนี้เลยป่ะ
ต้มในนี้เลย โอ้โหแค่นี้ก็น่ากินแล้ว
แค่น้ำเนี่ยนะ
ควันขโมงโฉงเฉง
เราจะทำอะไรครับ
จะทำน้ำข้นก่อน
อ๋อ
ไอหมูสับต้มยำไง
อ๋อมีพริกเผาวะ
ต้อง
ไม่ต้องเหรอ
ไม่ต้องมีดนตรีแล้วใช้ตีกาลามังตะป้าตึงตึงตะป้าตึงตึง
เฮ้ยเฮ้ย จะ จะแหมวันนี้แดดแรงพี่เขาดีด <laughs> พี่เขาดีด
เราก็ไม่ต้องสนุกสนานกันไปนะอย่าไปเครียดอะไรนะ
เออ นี่ข้างบ้านก็เพิ่งโดนลอบวางเพลิง
จะไปเสียงดังไม่ได้นะไอ้สัส กูแล้วนอนไม่หลับเลยทุกวันเนี้ยแล้วทุกคืนเราก็นั่งอยู่กันทุกคืนนะ
<laughs> เออตีสองตีสาม
แล้วไอ้คืนวางเพลิงเสือกกลับเนาะ ไปเที่ยวกลับมาหลับยาว
<laughs> ผมไม่งั้นเราช่วยจับคนร้ายเลยนะ
โอ้โหไอ้เหี้ยเดินยังจะเดินไม่ไหวเลยเดินเข้าไปก็พวกทิมหน้า
อ๋อ <laughs>
เอา น้ำร้อนใส่มานี่ก่อนนะ
ทำไมอ่ะ
ยีหมูไม่ให้มันเกาะมันจะได้ไม่เกาะเป็นก้อนไง
โอ้ยเทคนิคนี้มาจากไหน
ดูเข้ามาเลย
อ๋อ
มันจะไม่ยากอะไรเพื่อที่ไม่ให้หมูมันเกาะตัวนะ
อุ้ย โอ้เชฟ
เทไม่บอกเลยใช่ไหม
อ๋อเชฟก็โดนนะครับ
สะดุ้งเหมือนกัน
ลูกชิ้น
ลูกชิ้นหมูครับ นี่ ง่ายเลยเราทำไอ้นี่ไปก่อน
เมนูจากวัตถุดิบในบ้าน ที่ไปซื้อมาที่ตลาด
ใช่
อะไรว่างงไปหมดเลย
ก็งงเหมือนกัน
ตามไปหน่อย
แต่พอประมาณก่อนเดี๋ยวเรารสชาติเราเติมเอาได้
ครับ
เราปรุงได้ที่หลังนะ
แต่จริงๆมาม่าเขาก็อร่อยอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
เราเพิ่มความเจ้มจน
แต่อันนี้เราจะทำให้มันเจ้มจนเหมือนว่าอันเนี้ยไม่ต้องใส่มาม่าก็ได้กินกับข้าวเปล่าก็ได้ เหมือนต้มยำไง
อ่า
เราทำเป็นน้ำต้มยำแบบชอบเผ็ดไหม
ชอบ พริกก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะ
ตามชอบ
ตามชอบนะเพื่อนๆถ้าไม่ชอบก็แล้วแต่
เราก็มีหน้าที่อยู่นี่ว่า
เหมือนเชฟทำไปคิดไป อุ้ยเดี๋ยว
วัว
แวบ
ใส่ถั่วลงไปเยอะเนี่ยแบบโอ้โหนี่เป็นไง
อืม
เป็นไงด้วย
อ่า
ได้ยัง
เหมือนน้ำต้มยำแล้ว
กุ้งลงมา
โอ๊ย
เฮ้ย กุ้งยังไม่ตายบาปไหมวะกู
มันในนี่มันกล้ามเนื้อมันเฉยๆเออ
อ๋อตายแล้วนะ เดี๋ยวอาม่าอีก
ดราม่าดราม่ามาทำไม
กุ้งของเขาโดนน้ำแล้วเขาจะส้มของเราทำไมมันโดนน้ำแล้วมันซีดขาวอย่างนี้
ซีด
โอ้พี่น้องโอ้ใส่ถั่วอีกไหม
เติมถั่วไปนะเพื่อนแล้วแต่ชอบนะถั่ว
ผมชอบแบบ
คนๆนะ
มันข้นถั่วก็แล้วแต่จะตำเองจะซื้อที่ตลาดก็ได้
อันนี้เราก็ตำเอง
มันซื้อที่ตลาด เดี๋ยวเราใส่มาม่าไปเลยแล้วกันนะ
ครับ เราใช้เป็นมาม่ารสต้มยำกุ้งน้ำข้นนะครับ
นี่ครับใช้นี่เลยนะครับ
<laughs>
2 ห่อ
แต่ดูเครื่องเลย เครื่องเราต้องแบบว่าแน่นๆ หรือใครไม่ใส่มาม่ากินแบบแต่น้ำต้มยำเฉยๆก็ได้นะ
อ่า
ผมจะเติมเครื่องมาม่าเข้าไปอีก ก็จะเข้มข้นเข้าไปอีก
ไม่อร่อยไม่รู้จะว่าไงแล้ว
อันนี้เราปิดแก๊สได้เลยหมดแล้วเดี๋ยวมาม่ามันก็โดนความร้อนเดี๋ยวมันก็ไอ้นี่เอง ดูครับเพื่อนๆเพื่อนดู นี่ก็มะนาวที่เราเหลือ ไว้
ออกหมดแล้ว
ออกจากลูก
ออกจากกระทะเลย
กลิ่นนะ
อืม
ปึ๊บ นะ ปึ๊บ
เก่งมาก
ปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อยเพื่อนๆ
โหเป็นไงหน้าตา
น่ารับประทาน
ไม่ใช่หน้าตาพี่อะ
อ๋อ เฮ้ย
รับรองว่าซิ่ง
มาม่าต้มยำกุ้งว้าว
อุ้ยอู้
อุ้ยวะนี่ดู
โอ้โห กุ้งดูมันกุ้งเนี่ย
มีมันด้วยนะ
แต่กุ้งเราน่าจะแบบไม่สมบูรณ์นะ
เนอะ
โอ้โหมีหมูมีลูกชิ้นหมูสับ
ครบเครื่อง
เลือกต้มยำเลยแหละวันนี้นะ ชิมน้ำอ่ะ ได้เลยอ่ะ เปรี้ยวเลยว่ะ
ไง
เปิดแอร์นะ
ลูกชิ้น
ลูกชิ้นหมูอ่ะ
เข้ากันดีเลยนะ
เป็นเอ็นหมูถ้าเราซื้อมากินเองเราก็เลือกซื้อที่แบบดีๆเลยแล้วกันคุณภาพแต่ละยี่ห้อมันจะแตกต่างกันไป แล้วก็
อืม ดูสิกุ้ง สดแน่นอนไม่ต้องห่วง
ก็เหมือนกุ้งทั่วไป
จ้ะ
นั่น
นั่นนะแต่เสียดายแม่งไม่โตซะดี อะไร
ร้อน
นี่นะเพื่อนๆเมนูสิ้นเดือน
เราทำให้มันน่ากินไงใส่เครื่องเยอะๆเลย
ครับ
มีอะไรก็ใส่เข้าไปผักเผือก
ตู้เย็นนะเปิดเดี๋ยวค้นดูเจออะไรใส่ได้หมดอ่ะ
ไข่เคยอะไรนะ ถ้วยนี้ก็ประมาณ2 คน
น้ำอร่อยอะ
น้ำต้มยำเลยถ้าใครชอบรสชาติเข้มก็ปรุงเพิ่มหรือใครไม่ใส่มาม่าก็ได้นะอันนี้ซื้อแบบอย่างดีมาลูกคุณนะ
อ๋อ
เราโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะ
ครับ
เดี๋ยวจะมานั่งกินกับตัวแล้ว
วันนี้แดดเปรี้ยง
วันนี้แดดร้อนด้วยขอบคุณเพื่อนๆเช่นเคยครับผมที่ให้กำลังใจและติดตามเราสองคน
ครับผม
คลิปหน้าจะทำอะไรก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็
อย่าลืมมันมีคลิปวันจันทร์ด้วยนะ
วันนี้ก็วันจันทร์นี้ก็จันทร์พุธเสาร์ ก็โอเคครับฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับผม
ครับ
ไปโอเคเดี๋ยวเรามากินกัน
ครับ